จ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า มื้อนี้ก็สิพาเขามาชมโรงเรือนนะจ๊ะเนาะ สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งการเจริญเติบโตของดอกเห็ดนะจ๊ะเนาะ ว่าของฟาร์มนี้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนี่เขาให้ผลผลิตหลายขนาดใดเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้นะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้ก็คือหนึ่งก้อนนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือดอกของเขานะจ๊ะเพื่อนๆ เขาก็ออกเต็มหน้าก้อนเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ และนี่ก็คือหนึ่งก้อนจ้า เพื่อนๆน้องๆ ผู้ใดสนใจมองหาอาชีพนะจ๊ะเนาะ แนะนำเลยเด้อจ้ะเด้อ คือการเพาะเห็ดนะจ๊ะเนาะ การทำโรงเรือนเห็ดนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ บ่ยากเกินไปนะจ๊ะเพื่อนเนาะ สามารถทำได้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ สามารถทำได้ทุกคนแล้วก็มีรายได้ทุกวันนะจ๊ะเพื่อนๆ มีรายได้ทุกเช้านะจ๊ะ อยู่โรงเรือนนี่มีแค่สองโรงเรือนเด้อเพื่อนเด้อ ก็บ่ทันได้เต็มทั้งสองโรงเรือนนะจ๊ะ แต่ว่าก็สามารถมีรายได้ทุกมื้อ ตัดขายทุกเช้าเนาะเพื่อนเนาะ เพื่อเพื่อนๆน้องๆ คนใดที่สนใจกำลังมองหาอาชีพนะจ๊ะเนาะ แนะนำเลยนะจ๊ะเด้อ เพาะเห็ดนะจ๊ะเนาะ การทำโรงเรือนเห็ดนะจ๊ะเนาะ เห็ดมีหลายอย่างเนาะเพื่อนเนาะ สามารถทำได้ทุกอย่างนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็ดมีหลายชนิดนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือหนึ่งก้อนนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ เขาก็ออกหลายพอสมควรเลยเพื่อนเด้อ อันนี้คือตัดส่งทุกวันนะจ๊ะเพื่อนเนาะ ส่งทุกวันส่งทุกเช้าจ้ะ เขาให้ดอกทุกฤดูเด้อจ้ะเด้อ บ่มีฤดูหนาวบ่มีฤดูร้อนนะจ๊ะ ออกได้ทุกฤดูจ้า ฤดูร้อนแฮ่งออกดีเด้อเพื่อนเนาะ แฮ่งให้ผลผลิตดีนะจ๊ะเนาะ อากาศเย็นๆจั่งซี้ดอกเขางามเด้อจ้ะเนาะ ดอกเขาสิบ่งอคือหน้าร้อนนะจ๊ะ ดอกเขาสวยงามนะจ๊ะ ดอกใหญ่นำนะจ๊ะ คันประมาณนี้อีกบ่กี่ชั่วโมงก็ตัดได้เด้อเพื่อนเด้อ เขาโตเร็วจ้ะ ดอกเขาบานเร็วนะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ตัดส่งได้นะจ๊ะเนาะ แนะนำเด้อจ้ะเด้อ คันน้องๆเพื่อนๆคนใดสนใจที่มองหาอาชีพนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้อาชีพเพาะเห็ดนี่ใกล้สิกลายเป็นอาชีพหลักของครอบครัวแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อ เพราะว่ามีรายได้ทุกเช้านะจ๊ะเนาะ มีตังเข้ากระเป๋าทุกเช้านะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งนะจ๊ะเนาะ เร่งขยายโรงเรือนจ้ะ สิขยายตลาดเด้อเพื่อนเด้อ กำลังสิเข้าในตัวเมืองนะจ๊ะเนาะเพื่อน กำลังสิเพิ่มผลผลิตนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ และให้กำลังใจนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า